สวัสดีครับ ช่องครูกอล์ฟ ชาแนล วันนี้นะครับเลิกเรียนแล้วนะครับ จะพาไปหาของว่างนะครับ กินในช่วงที่เรายังไม่ได้กินข้าวเย็นนะครับ มันเลิกเรียนมากแล้วก็สิหิวเนี่ยจักหน่อยนะครับ เราไปดูว่าวันนี้ของว่างเรานะครับ จะเป็นอะไรนะครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ มีอยู่ที่โรงเรียนเราเต็มเลยนะครับ ผลพลอยได้จากการที่คุณครูรุ่นแรกๆนะครับ ที่ท่านมาอยู่โรงเรียนแห่งนี้ท่านได้ปลูกไว้นะครับ จะเป็นอะไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ ไป อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของโรงเรียนเรานะครับ หลังจากที่ เลิกเรียนแล้วนะครับ นักเรียนก็กลับบ้านกันจะหมดแล้วนะครับ ก็สิเหลือแต่คุณครูนะครับ บางท่านนะครับ ที่ท่าน ยังเคลียร์งานไม่เสร็จในวันนี้นะครับ ก็จะเห็นรถจอดอยู่ ปกติรถจอดเต็มนะครับ ทุกช่องเลยนะครับ ไปดูกันนะครับว่า อาหารว่างของเราจะเป็นอะไรนะครับ จริงๆเราคุณครูบอลกับคุณครูบิวนะครับ มารอก่อน แล้วนะครับ โอ้ ลงมือกันแล้วนะครับ นี่เลยครับ อาหารว่างของเฮาครับบักพร้าวอ่อนครับผมพี่น้องมะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ กับพรีเซนเตอร์แสนสวยนะครับ คุณครูบิว แล้วก็คุณครูบอลนะครับ ได้
แรงงาน
จัดการใช้แรงงานนะครับตอยบักพร้าว มันแก่บอลนอกหน่อยนะ
อ้าย2 4 5 5ลูกแล้วบอล
อันนี้ทดสอบหรือยังว่ามันกินได้หรือยัง
ทดสอบแล้วจ้า
แซงนี้
เนื้อกำลังพอดี
โอ้ มีหลายต้นครับพี่น้อง แซงนี่ก็
ไปดูต้นนั้นสิ
แซงนี้ก็
อันน่ะ
มีเยอะนะครับ เป็นเกือบ10ลูกอยู่นะครับเนี่ย
มา12ลูกอะค่ะ
12ลูก ว้าว ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นมะพร้าวที่เหลือเชื่อมากๆเลยนะครับ อันนี้คือ เคยลงในช่อง TikTok แล้วนะครับ ถ้ามองโดยผิวเผินแล้วมันก็เหมือนต้นมะพร้าวทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันก็ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากต้นมะพร้าวทั่วไป แต่ถ้า มาดูที่ลำต้นของมะพร้าวต้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดเบอร์นี่ครับพี่น้อง มะพร้าวต้นนี้นะครับ โดนไฟไหม้นะครับ ไปครึ่งต้นแล้วนะครับนี่ ไปครึ่งต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่นยังไม่ทันล่มนะครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ต้นเพิ่นอันหายไปครึ่งหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ถือไฟไหม้ ถูกไฟไหม้หายไปครึ่งต้นแล้ว แต่เพิ่นก็ยัง ให้ลูกนะครับหลายแซงนะครับไม่เก็บไปหลายแซงแล้วนะครับนี่ให้ลูกหลาย แซง นี่ครับ ครับผม เห็นไหม มะพร้าวต้นนี้อยู่เพื่อลูกจริงๆครับนี่อยู่เพื่อลูก อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับนี่ อันนี้อีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งนะครับ เยอะครับเยอะก็ประมาณเกือบ10ต้นนะครับเฉพาะบริเวณนี้นะครับแล้วก็จะมีอยู่หลังบ้านพักอีกนะครับหลังบ้านพักคุย
บอลน่ะใช้ไอ้ตรงแง่ง
ผลงานของเราครับวันนี้ครูบอลเอาลงมาทั้งแซงเลยบ่
ทั้งทลายค่ะ
อ๋อทั้งทลาย <laughs> บ้านของเอิญแซงเนาะ
อุ้ย
<laughs> บ้านจะเอิญทลายบ้านของเอิญแซง อันแซงนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ลูกครับ12ลูก
13
13หรอ13งวดโอ้ไม่ใช่ <laughs> ครับเดี๋ยวเอาไปเบิ่งครับว่าเนื้อมันจะพอดีไหมแต่ได้ทดสอบไปแล้วว่าเนื้อมันกำลังพอดีเลยนะครับ
ใช่เพราะว่า
ไปดูนะครับไปฟันไปเฉาะกันก็จะอยู่กันแบบพี่แบบนอกครับ <laughs> พี่น้อง แบบพี่แบบนอกอีหลีนี่แหละเบิ่งที่ละผู้ล่างถ้วยก็มีผู้เดียวนี่แหละเขามานพัก <laughs> อยู่แบบพี่แบบนอกพี่ล่างถ้วยนอกก็นั่งกิน
หนูไม่ได้กิน หนูรับประทานอะไรลุง
ฟังนี่เพื่อนกำลังสิอันตำบักฮวงนะครับกินตำบักฮวงตำมาม่า อัดไว้นะครับ อีก10 ปีไปเปิดเบิ้งด้วยช่องครูกอล์ฟชาแนลจะเห็นว่าเจ้าของครูงามปานใดย่ำเถามาแล้ว
ปิว ต้องปิว
<laughs> ช่องปิว <laughs>
อนาคตก็คือหน้าไม่เหมือนเดิม เออกูเป็นจังหวะให้เข้าไปก่อน อะไรนะ
ซูมไปที่มะพร้าวดิ
พี่น้องครับมาเบิ่งนะครับว่ามัน สิเป็นอย่างไรครูบอลกำลังเฉาะอยู่ครับตอนนี้ มีดเราก็ตามมีตามเกิดครับพี่น้อง น่าจะพอดีมั้ง เปลือกหนาแท้ รอดูลูกแรก เปลือกกับสิหนาๆนะพี่น้อง มีดกับซ้ำเห็นนี่แหละครับ เดี๋ยวจะได้หามีดอันซื้อผ้ามาไว้อยู่ดอกสักอัน เห็นเขาเจ้าอันเฮ็ดในคลิปนะเฮ็ดพึบพึบพึบข้าวเดียวนะครับมีดเขามันคม โอ้แตก โอ้เนื้อเป็นยังไงบ้างครับโอ้พอดีเลยครับเนื้อพอดีเลย แจ๋ว
เอาหลอดมา เอาหลอดมา
นี่ได้แล้วครับพี่น้อง
หลอดดูหลอดดู
เฉาะออกมาแล้วนะครับน้ำมะพร้าว
เพราะหนังมันหนา
ชื่นใจมากครับแซ่บหวานนะครับหวานมันหอมอร่อย คู่ครัวรสดีเอาไม่ใช่ หวานมันหอมนะครับแซ่บนะครับเนื้อกำลังดีเลยครับมะพร้าว
ตรง
หากผู้ใดอยู่ไกลนะครับเรียนเชิญนะครับ โรงเรียนทับทิมสยาม04ชายแดนของเรานะครับเดี๋ยวผมจะเฉาะมะพร้าวให้กินนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะก็เป็นกำลังใจให้กับครูกอล์ฟ ชาแนลด้วยนะครับกับการทำช่อง YouTube ครั้งแรกๆนะครับแล้วก็ ลงไว้นะครับเป็น story นะครับเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเรา ไม่ได้มีโอกาสได้อยู่ที่นี่แล้วนะครับเราได้ย้ายเราไปทำงานที่อื่นนะครับเราก็จะได้มาเปิดดูนะครับเราก็จะได้เห็นไลฟ์สไตล์แล้วก็วิถีชีวิตของครูชายแดนนะครับก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กดเลยป่ะ
พี่ต้องเฝ้าลาวสิ